สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ ก็จะพบกับคุณครูวรนุชวีรกิติกุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตถอดแมชชิลนะคะ เพราะว่าในห้องส่งเนี่ยมีคุณครูอยู่แค่2ท่านด้วยกันนะคะ ก็คือคุณครูกับคุณครูค่ารีมที่เป็นผู้ถ่ายทำนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวกลับไปทบทวนเนื้อเรื่องที่เราเรียนกันเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูให้นักเรียนอ่านจับใจความสำคัญเพื่อตอบคำถามจากเนื้อเรื่องนะคะไม่ทราบว่าทำการบ้านกันได้ไหมคะ คุณครูคิดว่าเปิดภาคเรียนมา นักเรียนทุกคนเนี่ยก็คงจะได้รายการอาหารที่ทำจากพืชสมุนไพรกันมาเนี่ยเยอะทีเดียวเลยนะคะ พร้อมทั้งได้ แนวทางในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงเพื่อ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ซึ่งเราจะใช้ สื่อหนังสือแบบเรียนภาษาพาทีนะคะ นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือแบบเรียนภาษาพาทีนะคะ แล้วนักเรียนเปิดไปหน้า 14 นะคะ เปิดไปหน้า 14 ค่ะ หน้า 14 ที่อธิบายเพิ่มเติมความรู้ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมีหัวข้อการอ่านจับใจความนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ การอ่านจับใจความนั้นก็คือการอ่าน เพื่อหาส่วนสำคัญของเรื่องนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าใจความหรือใจความสำคัญนะคะ ใจความสำคัญนั้น จะปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆของ เนื้อเรื่องนะคะ อาจจะปรากฏอยู่ส่วนต้นของข้อความ ส่วนกลางหรือส่วนท้ายของย่อหน้านั้นๆก็ได้นะคะ ส่วนประโยคที่ไม่ใช่เป็นประโยคใจความสำคัญ เราเรียกว่าพลความนะคะเอาคราวนี้เรามาดูข้อควรปฏิบัตินะคะ ข้อควรปฏิบัติในการอ่านในใจว่านักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ยนักเรียนจะต้องอ่านในใจทุกย่อหน้าอย่างละเอียดนะคะทำไมจะต้องอ่านอย่างละเอียด อ่านแบบผ่านๆได้ไหมคะ อันนี้ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้ ถ้านักเรียนอ่านแบบผ่านๆเราจะ ขาดส่วนสำคัญบางส่วนไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านอย่างละเอียดนะคะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นักเรียนจะต้องศึกษาหาความหมายของคำกลุ่มคำสำนวนที่ยังไม่เข้าใจ เพื่อเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะอ่านเรื่องได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคำและความหมายของคำในหนังสือภาษาพาที นักเรียนสามารถที่จะไปเปิดอ่านได้จากท้ายบททุกบทเรียนเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการอ่านจับใจความเลยนะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้กับทุกวิชา เมื่อวานคุณครูพูดไปแล้วก็คือ ในขณะที่อ่านเราก็ตั้งคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร คำตอบที่ได้เรียงกันแล้วก็จะกลายเป็นใจความสำคัญของเรื่องค่ะ ข้อที่ 4 นักเรียนจะต้องสังเกตประโยคที่แสดงให้เห็นว่า เป็นส่วนสำคัญหรือเป็นใจความสำคัญของเรื่อง โดยสังเกตได้ว่าประโยคที่เป็นประโยคใจความสำคัญนั้นนะคะ มักจะมีประโยคอื่นมาเป็นส่วนขยายเพื่อให้ความได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ใจความสำคัญเรียบร้อยแล้วก็ไปขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือการจัดทำเป็นแผนภาพความคิดนะคะ ที่นักเรียนรู้จักกันในเรื่องของ mind map พวกนี้นะคะ เมื่อเราทำเป็นแผนภาพความคิดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเรียบเรียง ข้อความจากแผนภาพความคิดนั้นมาเป็นภาษาของนักเรียนเองก็จะกลายเป็นใจความสำคัญของเรื่องค่ะ คราวนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างนักเรียนดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1ให้เรียนสังเกตว่าในหนังสือของนักเรียนนะคะ ในหนังสือของนักเรียนเนี่ยเขาจะพิมพ์เป็นตัวหนาๆเอาไว้นะคะ เป็นตัวหนาๆไว้เขาจะพูดเรื่องของน้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ นี่คือใจความสำคัญหรือใจความหลักส่วนมนุษย์เอาน้ำไปใช้ทำอะไรบ้างนั้น อย่างเช่น มนุษย์ใช้น้ำในการบริโภคอุปโภคนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยคส่วนขยายนะคะ อันนี้ใจความสำคัญจะอยู่ส่วนต้นของย่อหน้านะคะ ตัวอย่างที่2ใจความสำคัญนี่จะอยู่ส่วนกลาง เมื่อกี้พูดถึงว่ามนุษย์ได้ใช้น้ำในการบริโภคอุปโภคแล้ว เมื่อใช้แล้วนะคะ มนุษย์นั้น ทิ้งน้ำลงในแหล่งน้ำต่างๆ โดยที่ไม่มีการขจัดสารพิษออกนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นน้ำเน่าเสียนะคะ อันนี้ใจความสำคัญก็จะอยู่ส่วนกลาง ลูกดูที่ตัวหนาๆนะคะ นะคะ ดูที่ตัวหนาๆนะคะ การระบายน้ำทิ้ง ลงในแม่น้ำทำให้เกิดน้ำเน่าเสียต่อไปดูตัวอย่างที่3ลูกดูตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3อันนี้ใจความสำคัญจะอยู่ส่วนท้ายเมื่อกี้เราได้มาแล้วนะคะ การที่มนุษย์ ทิ้งน้ำลงในแม่น้ำลำคลองทำให้น้ำเน่าเสีย มันก็จะเกิดเป็นมลพิษ มลพิษเหล่านี้นะคะมันก็จะทำให้เกิดน้ำเน่ามีกลิ่นเหม็นเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค สิ่งเหล่านี้นะคะมันก็จะส่งผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นคนพืชสัตว์นะคะจะได้รับผลกระทบทั้งหมดเลย คราวนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะใน สีฟ้านะคะนักเรียนดูแผนภาพความคิดสีฟ้านะลูกดูนะคะ เมื่อเราได้ใจความสำคัญมาแล้วเมื่อกี้3ใจความสำคัญด้วยกันดูนะคะเราพูดถึงเรื่องน้ำนะคะใจความสำคัญที่1เราพูดถึงว่าน้ำมีประโยชน์ต่อมนุษย์นักเรียนก็เอามาใส่ทำกรอบเอาไว้แล้วแต่นักเรียนทำกรอบสวยๆก็ได้นะคะ ใจความที่2พูดถึงว่ามนุษย์ใช้น้ำแล้วระบายน้ำทิ้งโดยไม่ขจัดสารพิษจะทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย เมื่อน้ำเน่าเสียแล้วส่งผลกระทบต่อใครนะคะผลที่เกิดขึ้นเราก็โยงลงมาข้างล่างนะคะ มลพิษของน้ำจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเมื่อเราได้แผนภาพความคิดตามนี้ทั้งหมดแล้วนะคะเราก็นำแผนภาพความคิดทั้ง3ข้อความนี้ มาเรียงนะคะเป็นใจความสำคัญ นักเรียนดูนะคะเราก็จะเรียงเป็นใจความสำคัญได้ว่า น้ำมีประโยชน์ต่อมนุษย์ การระบายน้ำทิ้งโดยไม่ขจัดสารพิษ จะทำให้น้ำเน่าเสียเกิดมลพิษอันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะอันจะมีผลนะคะเป็นการเชื่อมความเพื่อให้ข้อความของเรานั้นมีความสละสลวยน่าอ่านยิ่งขึ้นนะคะ พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วยังคะ ไม่ยากเกินไปนะคะนักเรียนก็กลับไปอ่านทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปดูแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้า7นะคะ นักเรียนไปดู แบบฝึกทักษะหน้า7ตอนที่3นะคะมีอยู่3ข้อด้วยกันข้อที่1นะคะอันนี้จะไม่ยากให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติเรื่องการอ่านจับใจความแล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องนักเรียนก็ไปอ่านดูว่าข้อ1ถึง10อะไรที่เกี่ยวข้องก็ถูกอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องก็ผิดนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูข้อที่2นะคะ อันนี้ขออนุญาตข้อ1เป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนอาจจะเห็นคุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ข้อที่2นะเขาให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดแล้วก็เขียนประโยคที่เป็นใจความสำคัญให้ถูกต้อง นะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างการเขียนนะคะ เมื่อจัดของขึ้นรถแล้วพ่อก็ขับรถพาเมฆและฝนมุ่งหน้าไปที่บ้านป้านิดพี่สาวของแม่ที่อำเภอปากช่องซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ใจความสำคัญคือจุดจุดจุดเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 1 ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพราะใจความสำคัญของ ข้อที่ 1 นักเรียนก็ดูว่าใจความสำคัญนั้น สังเกตนะคะมันจะอยู่ที่ส่วนต้นนะคะจะอยู่ที่ส่วนต้นของ ประโยคนะคะ เราก็จะได้ใจความสำคัญว่าพ่อก็ขับรถพาเมฆและฝนมุ่งหน้าไปบ้านป้านิดลูกก็ยกข้อความนี้นะคะมาเขียนลงในใจความสำคัญส่วนพี่สาวของแม่ที่อำเภอปากช่องอันนี้ไม่ต้องลอกลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่ลงในคำตอบเพราะว่าเป็นพลความหรือเป็นส่วนขยายบอกให้รู้ว่าป้านิดนี่เป็นใครป้านิดเกี่ยวข้องกับแม่ก็คือเป็นพี่สาวของแม่พอจะเข้าใจไหมคะ เอาเฉพาะที่เป็นใจความสำคัญเท่านั้นนะคะไปเขียน ส่วนข้อที่ 3เขาทำแผนภาพความคิดเอาไว้นะคะ อันนี้คุณครูเขียนตอบไปแล้วนักเรียนคงไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ เขาให้นักเรียนอ่านเรื่องครอบครัวพอเพียงแล้วก็มาสรุปว่า ในครอบครัวเนี่ย พ่อทำอะไรบ้างนะคะแม่ทำอะไรบ้างลูกทำอะไรบ้างนักเรียนก็ตอบลงในกรอบเล็กๆสีม่วงนักเรียนตอบให้ได้มากนะคะเติมให้ได้มากที่สุดพอนักเรียนตอบเสร็จแล้วนะคะว่าพ่อทำอะไรบ้างแม่ทำอะไรบ้างลูกทำอะไรบ้างส่วนที่เป็นบรรทัดว่างข้างล่างอันนี้ทำอะไรคะ อันนี้ ให้นักเรียนนะคะอันนี้ให้นักเรียนเขียนตอบโดยเอาข้อความข้างบนที่เป็นส่วนย่อยๆมาเรียงต่อกันให้เป็นภาษาของนักเรียนเองนะคะก็จะกลายเป็นใจความสำคัญของเรื่องค่ะ เดี๋ยวนักเรียนก็ ลงมืออ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะคุณครูคิดว่ามันไม่ยากเกินไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยากเกินความพยายามของนักเรียนนะคะ ทำการบ้านให้ดีเขียนด้วยลายมือสวยๆนะคะเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะว่าของใครสรุปใจความสำคัญได้มากน้อยแค่ไหนนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะว่านักเรียน ยังเข้าใจไม่ชัดเจนเดี๋ยวเปิดภาคเรียนมาเจอกันคุณครูจะอธิบายทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ